พออ้อมโคขุนกับขายดีคือกันสิหมดล่ะ
ครับสิเบิดแล้วครับเหลือเหลืออยู่สี่ตัวครับ
มื้อนี้ราคางัวคือดีแท้พาให้ถามแน่มื้อนี้
อ๋อมือนี้
ไข่ได้มื้อนี้
มือนี้ผมไม่อยากบอกว่าเลี้ยงง้อแพงง้อเสียเดี๋ยว เอฟ ซี สิคอมเมนต์มาหาว่าผมมาบ่ไล่สดแต่ง้อแพง
เออแต่ว่ามื้อนี้มันก็แพงอีหลี
ที่จริงอ่ะ ที่จริงแพงอีหลีแมันบ่เฮียเต้อ่าเพราะว่าเป็นยังไงแพงเพราะว่าเสียแป้นสุขใจฟาร์มฟาร์มฟาร์มใหญ่ของเพชรบุรีครับเขาซื้อครับเขามาเอาทีละสองสามพ่วงครับ
เออแม่น เจ้าได้
ตอนนี้ก็เลยง่วงเรื่องดีขึ้นมาหน่อยนึง
ก็คือช่วงนี้เจ้าได้เขาก็ซื้อเพชรบุรีนะ
แม่นครับ
ช่วงนี้ ซื้อแต่ละคนบ่คือกันลางคนก็ซื้อร้อยน้อยๆคอรอแคแลคือกับปูนี่ก็มีนี่คือเจ้านี่ มันหักเทือกบาทนี่
นี่บ่ฮอดสองหมื่นเต็มรถนะเนี่ยครับ เต็มเลย
ฮะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาทหมื่นไปเท่าไหร่
ห้าตัว
คือว่าเวียดคือสิบ่ซื้อ อ้าวครับพี่น้องเบิ่งเวียดต่อง้ออีกคือเก่า เวียดนี่ก็เก่งเวียดตัวนี้เก่งแฮง จักได้สองเท่าใดเกาะ
เจ้าของเพิ่นเพิ่นจะอยู่ผุดทำผุดมั่งพ่อใหญ่ ถาม
จักได้สองเท่าใดเกาะ
ฮะ
จักได้สองหมื่นเท่าใด
อยากได้สองทวน
เพิ่นให้จักบาทนะ เขาให้จักบาท
ให้เจ็ด
ว่าเจ็ดพันบ่เป็นตาขายดอก
ขายไม่ได้แล้วถ้าแกถ้าแปดพันขายให้อยู่
หมื่นแปดขายอยู่เอาไปมามันสิได้เจ็ด เข้ารถว่าสิเอาแปดพันได้อยู่ว่าซั่น เปลี่ยนเปลี่ยนมาให้เจ็ดพัน โอ้ยยันบ่มุมเวียดอยู่คันไก่กันไปนี่
แปดพันผมได้ห้าร้อย
ขายเบิดแล้วนะ
แน่บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
โอ้ยเศร้าแล้ว
เท่าล่ะ
มากันมากัน
เท่าล่ะเท่าล่ะอันเอามามื้อนี้
ขายแล้ว
ฮะ
ได้แน่ขายแล้ว
ขายแล้วโอ้เก่ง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  เออมันอยู่มุมนี่อย่าไปอยู่ในทางพุ่นแล้วมันอยู่ทางนี้เนี่ยมันยังได้ขาย
ยังไงขยับเนี่ยขึ้นเนี่ยบ่
ขึ้นอยู่
ทึกทึกขึ้นเนี่ย
ขึ้นขึ้นแม่นบ่เออขายง่ายแม่นบ่เออนัดนี้ขายง่ายขึ้น ข่าวดีสำหรับพี่น้อง
พอได้แน่
เกษตรกรผู้เลี้ยงงัว
ได้เล่มแน่นะ
มีแต่ผู้ได้เลี้ยงในพี่น้อง
ขายแล้ว
นั่นว่าแล้วว่าที่เสียเวียดว่ะ คอยเดาบ่ผิดดอก เพอมันใกล้เคียงกัน ได้เจ็ดพันจักบาท เจ็ดพันเท่าได้ได้
เจ็ดพันห้า
น่ะเห็นบ่ล่ะแม่นความข่อยบ่
โอ้ยลงโตพอดี
ข่อยยังว่ามัน
เออลงโต
ข่อยอ่านบ่ผิดดอกเสื้อโลดน่ะเออ
แล้วก็ลงเป็นได้ขายแน่นอน
ได้ขายแล้วนี่นี่ลงทุนข่อยลงให้เราเราได้ขายเรื่อยตัวนี้
ครับผมว่าลงได้ขายแน่นอน
นั่น เออส่วนมากนั่น
ไปอุบลผมมีผู้ซื้อวันนี้ลงเฟซมาไม่
ลงให้เราเราได้ขายอยู่เลยตัว
ลงมาได้ขาย
เออ
ซื้อ ว่าทำเนี่ยพอซื้อเฮ็ดจังได๋หนอ
เออมันก็เป็นตาซื้อเพิ่นก็ยังซื้อพี่น้องเพิ่นตัวนี้ข่อยก็ว่าเป็นตาซื้อนี่
ของพอซื้อมันยังโตบ่อยากซื้อ เป็นแต่ซื้ออยู่เจ็ดพันหรอกเราหมื่นเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันเออเจ็ดพันห้า เฮ็ดจังได๋ก็บ่รู้ผู้ซื้อไปนี่
บ่รู้หรอก
เป็นเนื้อน่ะบ่มีรูป
เป็นอ่านเนื้อได้อยู่
เอออันเนื้ออันเนื้อได้บ่แม่นอันเลี้ยง
บัดจะถึกกันสิได้ดอก
แต่ว่าเพื่อเขาที่ไปฮอดเวียดนามเพื่อค่าบ้านด้านค่านั่นค่าเหนียนเบิดหลายได้ล่ะ
ครับ
ปศุสัตว์เอาไปกินแน่เออ แต่ว่าเวียดตัวนี้เก่งแห้งเวียดตัวนี้
นี่เวียดบ่
เออ
นี่เวียดบ่
เวียด เก่ง เอาละได้สี่ห้าร้อยก็เอาเฮาเฮ็ดจังไรได้เนาะ
ครับ
บ่ได้หลายก็เอาทำนี่ละเออทำนี่ก็เอาว่าแต่ไม่ได้ขาย
บ่ได้หลายจำนี้ก็เอาครับเพราะว่าหลายเราสอง ก็ได้ขายได้เล่มแน่ก็
คือบางหันโอ้ยมีแต่รูปกับรูปบ่ไหว
พี่ที่ลุกผมเศร้าเลยได้เศร้ามาหลายเดือนเลยได้มาก็ลุกไปอุบลก็ลุก
เออเอา
เศร้าไปเลยจังไดมื้ออื่นสิไปอุบลต่ออยู่บ่
เอาไปเอาไปหลายๆเด้อ แต่ว่าอุบลนั่นมันเป็นสนามปราบเซียนแน่เด้ อยากปราบเซียนแน่ได้อุบลนั่น ขายดีพี่น้องเลยคือว่าผ่านราคาก็ ในห้อยเพิ่นก็ได้เล่ม หายังเสียดำ เหลือหมื่นเท่าไดนี่
หมื่นแปดพันห้า
ว่าสองหมื่นไปหลดเป็นหยังใหญ่ป่ะนี่
แม่นอยู่
พ่อพันมาตรฐานเขาเลยนี่
แม่น สองหมื่นเสีย
เออก็ว่าสัตว์นี่แม่มันจะสมเหตุสมผล อยากให้เขาว่าหมื่นกว่าบาทนั่น เฉากล้วยนมสวด เฮ้อเฮ้อฟังผิดบ่เฮ้อ
อย่างเดียวหรือเปล่า
เฉากล้วยนมสดหรือเฉากล้วยนมสวดกว่าเฮ้อ
ทั้งสดทั้งสวดอยู่น้ำกันหมดนะครับ
วาย ถือกันเป็นยังเบาความเบาเลย
ขายลูกออกไป เดี๋ยวแม่มันลูกแรกเด้
อ่ะเมืองงัว สายเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นสิขายหมื่นเท่าไหร่ก็หมื่น
ราคาขายหมื่นห้าร้อยราคาเหาะราคา
หมื่นห้าร้อยห้องหมื่นพัน ห้องจ้อๆเนาะ
ห้อง ห้องเจ้าจ่อขายเจ้าจ่อนี่ละ
อ่ามิดสามสิบกว่ากว่า
ก็ลูกแรก
เขาจะเหลือไปเลี้ยงงัวลูกแรก เพิ่นว่า ใส่เลี้ยงเบอร์เรื่องได้ ได้ไปทุกแนวล่ะพูดถึงว่าหูก็ได้
ผมมีตำหนิ
บ่มีตำหนิ ใส่เลี้ยงพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยงราคาหมื่นราคาหมื่นหน่อยๆ
มือหน่อยๆพอเลี้ยงพอซื้อไปไว้
เออ หมื่นห้าร้อยนี่ส่งให้พร้อม
หมื่นห้าร้อย
อ้อมแอมเฮาเดี๋ยวว่าขามต่างจังหวัด
แถวๆนี้ส่งได้อยู่
บ่ได้
จังหวัดบ่ได้
ขอค่าน้ำมันรถ เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องงัวลูกเลี้ยงเมียไอ้ งัวแยกลูกมาใหม่ๆ โอ้ ตัวดีของเราอยู่เอาเบอร์โทรเบอร์โทรสันเฮา
ศูนย์แปดสามสองเจ็ดหกศูนย์สองศูนย์เจ็ด
บ่ได้มัก
โทรมาเลยครับ
ทักมาเลยเด้อพี่น้องอันนี้หมื่น หมื่นห้าร้อยตัวนี้หมื่น ตัวนี้หมื่นสองพันเราอ่ะ ของพ่อใหญ่รูปเดี๋ยวว่าได้ขายอยู่ดอก ฮอดพันอยู่บ่นี่ ฮอดพันอยู่บ่โอเคฮอดพันอยู่บ่นี่ ฮะ เป็นเจ้าหอดพันอยู่บ่
ก็จะเอาสองพันกว่า
โอ้ยเราเอาไว้สั่นละพ่อใหญ่รูปเนี่ยยกหาเป้งแล้วก็เมียนโลดละบ่คือหมูหรอก ถ้าให้เราประจำหูนิสัยเรายกหาแล้วเมียนโลดได้นั่นบ่ได้สน เออบ่ได้สนกับไผนี่ พ่อใหญ่รูปบ่ได้สนเขาไว้ตัวนี้ ตัวนี้ก็โอเคพี่น้องแต่ว่า เราบ่ได้เอาเมื่อเลยบ่ได้เบอร์โทรพี่น้อง อืม
ลดลงมาละพันแปด
โอ้สิบแปดร้อย โอ้โหโลหมื่นแปดร้อย
โอ้ยหมื่นหนึ่งคุณรูปหลาย
สิบกว่าร้อยเราก็ขายดอกแต่ว่าพันหนึ่งเขาให้เราล่ะ ได้ขายแน่นอนแล้วงัวเรา ขายดีเป็นเทน้ำเททาเลยมื้อนี้ ผู้เอามาแพงจังบ่ได้ขายพี่น้อง สำหรับพี่น้องจะเบิ่ง บินมาเจอบ่มีพี่น้องบ่เข้าตลาดเลย บ่เห็น ยักยักใหญ่ๆสายหูตลาดแยกกันช่างนี่บ่ค่อยมี ว่าลิ้นก็มีแต่ว่าเป็นงัวเก่าโละแล้วหลายปี ลดลงเหลืออยู่หมื่นแปดร้อยบาท
ขายเลยบ่บาท
ยังบอกเพิ่นเทื่อนพันยังขายยังทันเฝ้า ใจเย็นๆ
แม่ทั้งผีทั้งผีแม่ลูกก็มีครับถูกๆแม่
เวียดนามซื้อดีเนี่ยอยู่ได้เหมือนคือบ่ได้ขาย
คือดีอยู่มันราคามันนี่
เทื่อนหมื่นไปจากบาทมื้อนี้
ตัวนี้ สี่สิบเจ็ดร้อย
หน่อยมันก็พ่อ
เออมันก็เป็นตาราคาอยู่เลยมันตัวใหญ่
เนาะ เขาให้ถือกว่าเนาะ
เขาให้
ตัวนี้ตัวนี้ได้ฮอดซองก็บ่ให้
เขาให้ไต่นี่เยอะ
โอ้ยก็เอาซองแล้วจะพอขาย มันจะได้อยู่โอ้ยตัวนี้รอดซองก็แย่แล้วเว้ย
เขาให้รอดห้าร้อย
ได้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  ได้ได้ได้ เบิ่งบ่ผิดดอกได้เวียดนาม เขาก็ลีลาคือกัน
เออ
โอ้ตัวนี้ที่มันคุ้มค่าเฮีย
เนื้อมันเกินเนาะ
อืม
เงินหมื่นกว่าบาทหน่อยๆ
แม่น
ว่าสิเอา
จะเบิ่ง
ว่าสิเอาเขาสี่พันเจ็ด
โอ้ โอ้ได้ขายได้ขายได้ขายงัวมันเบิ่งล่ะ พันอยู่ดอกพันอยู่ดอกบ่บ่โทษก็ได้ได้ขาย โลลีกะ อันนี้ของทีมงานเสียเตา สายหลีทางนี้พี่น้อง ทางสายขุนเพิ่น
คนละมันสิรอด
เนี่ยมาคนนี้ก็งัวเวียดนามนี่คือบ่ขายให้มันแล้วไปซะ
เพิ่นเบิดเงินซื้อว่าจากเวียดนาม เพิ่นเลยบ่ซื้อ
เขาเขาก็ลีลาคือกันกับคนไทยเฮานี่ล่ะ
เขาก็ทาก็เบิ่งเขาก็ทาจังหวะ
<laughs> เห็นว่ากันเด้อ เอ อเขากระทา
ขี้ข้านเอาเมื่อเขาก็ได้ขายให้เขาคือเก่า
เออแม่น เนื้อได้
เอ้ย
ครับคู่นึงน่ะสี่หมื่นห้าครับตัวนั้น
อันนี้ฮอตสี่หมื่นอยู่บ่คู่นี่
หาหมื่นหาหมื่นสองครับ
โอ้ ตัวละห้าพัน ต้องมีห้าพันพี่น้อง
ตัวนี้ หมื่นแปด
บ่เบิ่งบ่หมื่นแปดแล้ววะนี่ ทั้งสองตัวเลยบ่
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวนั้นเดียวบัด สองห้า
ตัวนั้นสามสอง
มันบ่ติดเนื้อบัดนี้เขาก็เลย เลือกหาเนื้อก่อนเนาะ เบิดเบิดเบิดซุมเนื้อเบิดซุมเนื้อเขาก็มาหาเฮาเพราะว่าเนื้อมันบ่ทันได้เบิดเดือนนี้
บูนบีด มัตเตอร์
เท่าไหร่บีดมาเตอร์มามาเบิ่งมาพี่
บีดมัตเตอร์
พี่น้องถามหาหลายได้บีดมาเตอร์บัดนี้ตัวเมียบ่มีมีแต่ตัวผู้พี่น้องเพิ่นจะไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นี่คุณละมาแล้วบ่
ยังยัง
เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้
พอพันได้
สี่ปีแล้วบ่
ปีละ
แสดงว่าสมมาแล้วโศกโซน แม่นบ่
ยังยังบ่ได้ผสม
ยังบ่
ผสมเลย
อืมอยากได้เท่าใดก็
สามสอง
อยากได้สามสองบีบมาเติบแม่ลูกว่ามีเบิ่งตัวผู้ โอ้ได้มากอยู่ เขาให้รอดสามจักบาทแล้ว
โอ้ยคนไหนสองเจ็ด
ให้สองเจ็ด แต่ว่าแม่เขาก็ขายได้หลายกว่าที่ไปขายสองเจ็ดมันขายบ่ได้ดอก เนาะ
เราเต็มเต็มสาม
เออเอาเต็มสามพระจากได้พี่น้องบีมาเตอร์โอ้ได้มากได้มากได้มากงาม ตัวเมียยังพันได้ออกกับเบิ่งตัวผู้ไปซะก่อน เอาเบอร์โทรไปนำกันนะ
มาโทร ศูนย์ หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หนึ่งสี่เก้าแปด
ฮะ
หนึ่งสี่เก้าแปด
หนึ่งสี่เก้าแปดเม็ดสามสิบกว่าๆพี่น้องเขาเม็ดสี่สิบอยู่ดอกล่ะ งามได้มาก พ่อแม่เขายังเลือกอยู่พี่น้องตัวเมียนี่ ตัวอ้วนมันยัง ตัวอ้วนมันเหลือหลายในตลาดนอกก็เลยเขาก็เลยลีลาก่อน อืม แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่ดอกวะกันขันขายก็ได้ขาย
ครับ
แต่ว่าก็ลีลาซะก่อนขันขายก็ได้ขาย ของพ่อใหญ่บันยอดนี่ก็คือที่แม่นสิได้เอาเมื่อ พ่อกันตลาดวารินมืออื่น
มืออื่นเนาะ
ตัวที่เนื้อเนื้อเนี่ย ตู้นี่มักตู้นี่จักบาทฮอดฮอดหมื่นอยู่บ่บักตู้นี่
หอดแหม
ห้อยคันบ่ฮอดหมื่นเสียไปตกพูดผู้ใดอยากน้ำเลพี่น้องเช็คซื้อมาเลยนี่บ่ฮอดหมื่นนี่
หอดมืออยู่หอด
บ่ คันบ่ฮอดหมื่นสิเมียนนี่
ยังเมียนยังเมียนเขาแต่ว่า
มาเทิกตู้นั่นคันบ่ฮอดหมื่นมีผู้อยากนำอยู่บ่ขอกำลังสิขอไล่ซื้อเพิ่นว่าฮอดอยู่เพิ่นว่า
อยากยุ่นแล้ว
แต่ว่าเขาบ่ให้บ่ฮอดหมื่นเดี๋ยวนี้เราอยากได้หมื่น
ตัวไหนอ่ะ
นั่นแหละบักเทิกตู้
ตัวข้างหน้าบ่
เออ
เราเราจะได้หมื่นบ่
อยากได้หมื่น
เราให้บ่ถึงหมื่นบ่
ไว้ก็ให้บ่ฮอดหมื่นแล้วเนาะคันเอาไปเฮ็ดพูดว่าสิไปให้ฮอดหมื่นฮอดหมื่นก็ลุกทุนพุ่นติผู้ไปเฮ็ด
บ่ลุงซุ่มเทสบ่ก็ตามใส่บ่เนื้อ
อุ้ยก็จังซั่นตัวเขาจังอยากนำ
โอ้ย
แต่หนังมันก็เศร้าบาทก็ได้สี่ตอนหนึ่ง
โอ้ย
แม่นอยู่บ่
มักถือว่าคือบ่ไปเอากากมันเดียวแยกประจานโลละสามไอ้โลโลละสิบห้าบาทไอ้โลละสิบห้าตังค์เอง
<laughs> สมมัก พออ้อมโคขุนกับขายดีคือกันสิหมดล่ะ
ครับสิเบิดแล้วครับเหลือเหลืออยู่สี่ตัวครับ
มื้อนี้ราคางัวคือดีแท้พาให้ถามแน่มื้อนี้
อ๋อมื้อนี้
ไข่ได้มื้อนี้
มื้อนี้ผมบ่อยากบอกว่าเรื่องงัวแพงงัวเถอะเดี๋ยว เอฟ ซี สิคอมเมนต์มาหาว่าผมมามาไลฟ์สดให้ถึงงัวแพง
เออแต่ว่ามื้อนี้มันก็แพงอีหลี
ที่จริงน่ะ ที่จริงแพงอีหลีแม่นบ่เฮียเต้อ่าเพราะว่าเป็นหยังไงแพงเพราะว่าเสียแป้นสุขใจฟาร์มฟาร์มฟาร์มใหญ่ของเพชรบุรีครับเขาซื้อครับเขามาเอาทีละสองสามพ่วงครับ
เออแม่น เจ้าได้
ตอนนี้เรื่องงัวเรื่องดีขึ้นมาหน่อยนึง
ก็คือช่วงนี้เจ้าได้เขาก็ซื้อเพชรบุรีน่ะ
แม่นครับ
ช่วงนี้
เออ
เออ
แล้ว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 คนที่เบิ่งคอมเมนต์นี่จะไปหาว่ามาไลฟ์สดให้งัวแพงเด้อบ่แม่น บ่แม่นว่าเฮ็ดให้งัวแพงครับอยากให้
เฮ็ดให้งัวแพงนั่นคือใน
อยากให้มันถูกๆแล้วมันบ่ค่อยขาย
คือ ในห้อยบางคนในห้อยบางคนเออในห้อยบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากไปซื้อน้ำพี่น้องบ่ได้
อ่าอ่า
เพิ่นก็บอกไปซั่นล่ะพี่น้องมันก็ อันนี้คือพ่อใหญ่นี่บอกตามความจริงคือมื้อนี้
อ่า
ขนาดพ่ออ้อมก็ยังว่า ขึ้นแพงแน่อ่าถูกต้องถูกต้อง
ขึ้นขึ้นครับขึ้นก็เว้าความจริงกันล่ะ
เออก็แล้วแต่พี่น้องสิขาย
ขึ้น สังสังสังเกตมั้งครับมื้อนี้ขายงัวได้ยิ้มได้ครับมื้อนี้ยิ้มได้แฮ่ได้
แม่น นายห้อยนายห้อยทุกคนมื้อนี้เออยิ้มได้
เออปกติปกติปกติขายงัวแล้วยิ้มลงแบบนี้
<laughs>
มื้อนี้ยิ้มขึ้นบนนึงสิได้
กับผู้ใดผู้บ่ล่ะวะกับบ่ว่ากันดอก
มันหลายวะ
นี่แต่เนื้อนี่ก็พันได้ขายนี่
มันใส่ไว้อย่างนี้
เออ มันก็มี
คู่ขาวนี่สี่หมื่นห้าครับ
นั่นที่มื่นหาอ่า สูงไง หมื่นสองพันห้าร้อยบาทโอ้ย สอง สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทมันก็ โอเคอยู่ เนื้อจนว่า ซื้อแต่ละคนบ่คือกันลางคนก็ซื้อร้อยน้อยๆคอรอแคแลคือกับปูนี่ก็มีนี่คือเจ้านี่
ครับ
มันหักเถือกบาทนี่
นี่บ่ฮอดสองหมื่นเต็มรถนะเนี่ยครับ เต็มเลย
ฮะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาทหมื่นไปเท่าไหร่
ห้าตัว
อันอันอันทั้งนานี่คู่คู่ทั้งนานี่
แม่ลูกสองโคมครับ นี่แม่ลูกโคมสองโคมนะครับแม่สาวหน่อยตัวหนึ่ง
ฮอดฮอดคมละแปดพันอยู่บ่
บ่ฮอด
น่ะ เฮ็ดจังได๋พี่น้องบ่ฮอดคมละแปดพันมันก็มีถูกมีแพงมันก็งัวไทยเนาะก็บ่ว่ากันแน่นอนก็งัวไทยก็ธรรมดา
ก็ซื้อเลี้ยงเนาะ แม่นครับงัวไทยครับงัวไทยเฮาแม่น
อืม
พ่อเลี้ยงครับพ่อซื้อเลี้ยงเป็นเลี้ยงหญ้ากินหญ้า
โอ้
ปล่อยใส่หญ้า
คมละเฮ็ดจังได๋คมละ เจ็ดพัน พี่น้อง
ก็ซื้อ
เออ
ทำนั่นแหละครับ
เออคมละ เจ็ดพัน กับเก่งเด้พี่น้องยังซื้อได้บ่แม่นว่าผู้ใดผู้ใดมากก็สิซื้อได้เบิดได้
<laughs>
แม่นบ่
ครับ
นั่น เพิ่นมีฝีมือเพิ่นก็ได้เพิ่นก็เก่งนำ คนเคยซื้อเคยขายเขาก็อ่านออกพี่น้อง คือที่เฮาบ้านเฮามาซื้อมักก็ซื้อเพิ่นคันมักหลายเพิ่นก็ขายแพง เดี๋ยวแต่ความมัก เอาไว้ให้หยังล่ะอีพอบ่เลยนี่
โอ้ยจักของผู้ใดดอกบ่ฮู้นำเด้อเขาซื้อเท่าใดเขาบ่ฮู้
บ่ ซื้อเท่าไรก็ยาบัดได้ขายได้กำไรขายเลย
ขาย
เออ
มันถึก
มันบ่ถือเรามื้อนี้พอซื้อพอขาย ถือว่าผ่านมื้อนี้ เนี่ยมามุมนี่คือแปลนจังปางละมื้อนี้
แปลนเลยแปลนเลยมองนี่แปลนเลย
โอ้มื้อนี้มื้อนี้
ของมันมัน
มื้อนี้นายห้อยยิ้มได้ได้มื้อนี้ เนี่ยตานี่คือบ่ยิ้มน้ำเพิ่นแน่ เออน่าทั้งคนยิ้มได้มื้อนี้เอามาถึงสามสิบบ่
ทั้งอยู่ทั้งอยู่
นั่นหมดเลย อ้าว บ่ได้หลายก็ว่าจะได้ขายเนาะอ้าวว่าว่าแต่เพิ่นได้ขายพี่น้องตัวละสองร้อย สามร้อยก็อาศัยเอามาหลายตัว ก็ขาดทุนก็มีแต่กำไรก็มีเฉลี่ยพี่น้องโดยเฉลี่ย มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านละ เบิ่งก็ได้พี่น้องแฟนจังปางเลยปกติสิแน่นตึ๊บ อัน คือจังสีคู่มือไข่อยู่พี่น้องคือจังสีคู่มือ เบิ่งเจ้าทั้งคู่ขันขันเจ้านี่บ่ได้ขายก็จักสิว่าจังไดล่ะมื้อนี้ เขาได้ขายเบิดตลาดเจ้านี่เป็นจังได ย่างอ้อมมื้อนี้เขาได้ขายเบิดสู่เจ้าเลยมื้อนี้มันเป็นจังไดมื้อนี้
เขาว่าขายง่ายโพดเขาก็เลยให้ถือต่อบาทต่อเมืองเขา
เออถือก็แต่กำไรขายรถ
มันบ่มีกำไรเด้ล่ะ
มันขาดทุนหลาย
ค่าในนายังบ่ได้ไล่ใส่อยู่
<laughs>
ขายถึกๆยังบ่มีคนซื้อ
เออมันเขาบ่มักบ่แม่นแบบ
เขามักอยู่แต่ว่าเขาให้ถือ
มันบ่แม่นแบบเขา
แบบนี้เขาให้บ่ฮอดหมื่นจะขายจังไดนี่
ไอ้เจ็ดพันแปดพันนี่
เออซื้อมากับหมื่น
เอ อเขาก็บอก
น้อยๆแล้วเนาะ
เขาก็บอกเป็นสัตว์ล่ะ
เขาก็ว่าจังซั่น
ขายหาพันนี่แม่เป้งนี่
เออ
หาพัน
<laughs>
เออใครอยากซื้อก็ซื้อ
เนี่ย
อีดำก็สามพันห้า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ค่ำก็เว้าไปทั่วทีป
เอา
เท่านี้เว้านี่อยากได้อยากไปซื้อนครได้ถือได้เท่านี้เว้าหู้จะได้หนีคนนั่นเออ
ขายสามพันนี่
อืม
ที่ตัวนั้นขาย อีหลีเออขายอีหลี
ใส่ตัวใด เออ
เขาให้ห้าพัน
เออก็บ่ขายแล้วเนาะให้ห้าพัน
อืม บ่ได้ขายซื้อมาหกพัน
เออเฮาก็สิไปขายจังไดเขาให้ห้าพัน
ขาดทุนพันหนึ่ง
ตัวนี้ซื้อมาหมื่นหนึ่ง
ตัวนี้ซื้อมาหมื่นสามเขาให้หมื่นหนึ่ง
เออ
มึงอ้วน กว่าเขาก็สอปานอีก
เขาว่างวดจังซี่เขาว่ามันเฒ่าบัดเอางัวน้อยเขาว่างัวมันอ่อนเขาว่า
ผมว่าคือกัน
เออ
แบบนี้เขาว่าเท่า
เออ
บัดตัวน้อยๆเขาอ่อน
เอออ่อนแล้วมันหาก็เกิดเนาะ
เอออาจจะอาสนานคนเนี่ย
เออตัวนี้มัน ตัวนี้มันเกิดก่อนมันก็ต้องเฒ่าอ่า
แมน
เขา
ครับผม
เขาบอกเอาราคา
ราคานั่นละเขาให้หมื่นหนึ่ง
เออคันถือเขาก็ขายโอ้ เขาให้ขายได้ก็ยังขายได้ก็ยังขายตัว
ตลาดมันถูกแห้ง แมน
เออ นั่นเวียดนามเขามักล่ะเขาสิมาซื้อน้ำนั่น ไปแม่พ่อเจ้คำ พ่อเจ้คำมาขายแม่พ่อเจ้คำ
โอ้ยมันซื้อก็ซื้อเป็นหยังมาคำ
ใส่เขาซื้อตัวใดพ่อเจ้คำ
เงินเวียดยังถือแท้
ใส่ของเจ้าตัวใดเขาสิซื้อน้ำ
นี่ เอา ซื้อก็ซื้อไป
เฮ้ยคุ้ยบ่
ให้เท่าไหร่ หกชุด
เป็นแม่น
แม่เพิ่งขาย
จักบาทพอขาย
เอาหกพัน
สองหมื่นหกพัน
เออ สองหมื่นหกพัน
ให้จังหวัดก่อนมันว่า
ขายในมือบานบอกคือว่าสามหมื่นสามหมื่น พอดีๆเอาลูกกระบาท
อ๋อ หกพันขาย
ย้อนเท่าไรขายเบา
ยอดสามร้อย
เอาสิปัญหา โสด พอบางง่ายๆรถ
เออสุดแล้วนั่น
ลูกมังที่พอน่ะพอกับห้องสามหมื่นสามหมื่นลูกหูบาจังใด
เออเออ
เอาบ่ซื้อก็สิเป็นหยังของขอยเอา
จะบาทพอขาย จะบาทพอขายบอกดี
เอาห้าสิบเจ็ดร้อย
ห้าสิบเจ็ดร้อย
ๆลูกได้ยินแล้ว
เออพอแล้ววันนี้พอ
เออ ให้ชุดเท่าไรให้ชุดเท่าไรมานี่ให้ชุดจักบาท
เอา จบ อ่า
มามาพาไปขาย เมืองลาวกันเลยมึง
ปรับเบือน
โอ้มันจับมึงหนัง
เอาห้าพันให้พอ
ห้าพัน
ใกล้กันแล้ว
ได้ไหมห้าพัน
ไก่ไก่กันแล้ว
ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้
มันหมดแล้วนี่
ไก่กันแล้ว
เออ บ่เป็นหยังหำบ่เป็นหยัง
หกพันหกพัน หกพันเท่าไรขายเขา
เออฮะ
หกพันเท่าไรขายเขา
เซลหกพันเจ็ด
หกพันเจ็ดร้อย
ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
ว้า
ครับผม
เอาเอาห้าพันเจ็ดขาย
เออห้าพันเจ็ด อ่าสี่พันห้าพันห้วยใกล้กันล่ะ
อ่า
สุดท้ายแล้วพอ
สุดท้ายแล้ว
อ้าว
ให้ได้ไหม
พอ ไม่ต้องคุยคันซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็จบ
ชื่อชื่อ
ได้เท่านั้นก็ขาย
เอาห้าพันเท่าไรซื้อป่ะนี่
โอ้ยพอพ่อใหญ่ ไปห้าพันสอง
ห้าพันสอง
อ๋อ
ขายไปห้าพันสองน่ะ
ให้มันใจแน่แม่ซื้อ
ขายขายแล้วเนาะห้าพันสอง
ขายบ่ห้าพันสอง
ฮะ
บ่ขายสิไปขายยังไงห้าพันสองขายเขา
ยัง
ห้าพันสองขายได้ไหม
บ่
ยังพอได้อีกอยู่
หมดเอาไว้
ฮะ ห้าร้อยขายบ่
ใครจะเอาไปเลี้ยงอีก
ห้าร้อยขายเขาไป
บองลายบันได
เอา เอาไว้
วาง วางหันเจ้าเจ็ดร้อย
ก็จะเอาเจ็ดร้อย
ไงดีๆรถ
ลดแล้ว
รถน้ำใจให้ลูกจักบาท
ก็ลดแล้ว
คุณซื้อคุณขายก็ให้น้ำใจสิล่ะ
นั่น
ก็ให้แล้ว
ต่อย
บ่ได้ยินนะพอให้จักเทื่อดิ มีแต่ลูกขึ้นซื้อ
เอา ก็ลดให้
เอาขึ้นมาหาพันสอง
ห้าพันเจ็ดแหละ
เนี่ยมันเจ็ดได้ยินโดนโซ่แล้ว
เอา
พอ
ค่อยค่อยลงมาสำนี้ดอก
เท่าไรขายได้
รักสองบ่
ห้าพันสองพอขายอยู่ได้ละ เนาะ พูดถึงว่า
เราเราบ่ขาย
เออ
มันนาดิ
ก็ให้สองเจ็ดบ่
ซีดซีดซีด
นี่เพิ่นจะเอาสองเจ็ด
ว่าอย่าไปเหงา เราจะพิษโลกเรา
ขายพอ
เหงาให้คนซื้อกันอยู่บ่ เหงาให้คนซื้อกันบ่เป็น
ขายได้บ่
แต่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 คนขายแล้วบ่ขายเด้
ซื้อซื้อมันก็ได้เงินเนาะ
ผู้ซื้อก็ได้เงินผู้ขายก็ได้กล้วย
เจ็ด
เพราะผู้ซื้อได้กล้วยผู้ขายได้เงิน
แต่ว่าเราเจ็ดร้อยเราบ่ลงจะเถื่อได้พอใหญ่คำคำ
คือได้หูได้
เว้าคำเดียว
ใหญ่
ได้ได้หูเจ็ดร้อยอยู่มันพอสองร้อยขายได้บ่
เออ นั่น มันแม่นความเบียดได้สัตว์นี่บ่ได้เสียเบียดได้มันแม่นความเบียดซะเลยได้บาด
แม่นขอน้ำใจสองร้อยบ่
เออ เออ
แม่
โอ้เราบักได้บักมันอยู่เดียวห้วยเอาบักเถิกหน่อยเฮานี่นะจักพันนี่
สี่พันเจ็ดบ่
นั่น
งามก็งามนี่
อยู่อยู่ลูกหลานอยู่อยู่อยู่ นี่แม่เพิ่น
แม่นครับ
โอ้เพิ่นเราได้กำไรแมวหลายเฉพาะเราที่ขายถือ ที่พันเจ็ดร้อยวู้ได้เนื้อเลยตัวนี้
ครับเนื้อ
ได้มากขนาดเลย เออบ่ได้ญาติเจ้าดอก โอ้ยงามเว้ยบักเสือนี่คัก
นั่นล่ะงามงามหัวหัวลุน
ตามความนั้น
อย่าคิด ให้ได้ให้กันง่ายๆรถมันพอกันมอง ให้ให้น้ำใจ
ห้อยห้อยบ่โทษไปเนี่ยต้นน้อยๆงามๆนี่
มันบ่ยั่งหรอกอีพ่อ
บ่บ่ย่างดอกเนาะราคานี้เนาะ
บ่ยั่งราคานี่บ่ยั่งเนื้อมันก็ถึง
คือสิเป็นขาย สี่พัน เนาะสรุปสิขาย
ผมซื้อเพิ่น สี่พัน ครับ
โอ้
ซื้อเพิ่นเพิ่นให้แน่ สองสามร้อยผมก็ขาย
สะอานเบิ่งว่าว่ามัน สี่พัน มันก็แม่นของซื้อมา สี่พัน ก็เอากำไรเนาะ บ่ว่ากัน
สองสามร้อยเอา
มาสี่ร้อยขายเขาอีพอโอ้ย
เอาไปจ่อย
มันบ่ขาดตกสี่ร้อย ขายเขาไป
ใหญ่
ได้แล้วจักบาท สรุปสรุปได้จักบาทเออโอเคผ่านผ่านผ่าน ห้าพันสี่ร้อย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยบาทถือว่าโอเค พ่อใหญ่คำหำใหญ่ถ้าว่าเกี้ยงตับหับเลยบาท
ไปไปนะ ไปเดี๋ยวผมจะไปเอาตังค์
เหลือเท่าไหร่ สามบ่
บอครับ ให้สองหมื่นสามพัน เอาตัวเท่าช้าง
ว่าเป็นที่ว่าสาม
ผู้ขายเขาอย่างนี้ ห้าพันห้า
สองหมื่น เวียดให้จังหวัดละ
ลองใจพี่หมูแกไม่ซื้อหรอก
แกทำถือนั่นนั่นอ้วนๆงามๆหน่อยๆเฮาขายจักบาท
โมโหเด้อของเขา
บ่ ของพี่น้องทั้งผู้เสียงเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้แสดงว่า ผ่าน หัวมื้อนี้ คือว่าโอเค เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทั้ง คนใหญ่หน่อยทั้งคู่ขันจากบาทมันสิเป็นอย่างไร เจ้านี่ก็หมดคือกัน เก่งแห้งมื้อนี้
บอกว่าแม่นง่วงหูยาวพอ
ก็สิญาติเอาอยู่
ญาติกันญาติหลดที่พ่อจะแม่นอยากให้พ่อ
บอลเพิ่นสองหมื่นเท่าไดก็
คนละสองหมื่นสามพันห้าจ้ะ
สองหมื่นสามพันห้าพ่อต่อเพิ่นพี่น้องพ่อเอา พ่อซื้อพ่อขายงามดีพอ มาเบิ่งทั้งของพ่อใหญ่หน่อยจักบาท พ่อใหญ่หน่อยมื้อนี้เสียงก็บ่ดังปานใดเว้ยใส่น้อพ่อใหญ่หน่อยไปใส่น้อ โอ้
ผมบ่มีรถไปส่งเดี๋ยวสิออกรถใหม่อยู่
นี่เขาถามแล้วของเราเนี่ยนี่
อำเภอม่วง
กันลงไปเขาถามร้อนว่าเจ้านั่น
อันโยน้ำเกี้ยง
อืม
โอ้ยรถผม
โอ้ยน้ำเกี้ยงมันใกล้ๆกันหนึ่งตัวสองว่าหนึ่ง โอ้ย
เมื่อเมื่อนี่
สองว่าแล้วง่วงกับหอนเฮือนค่อยสู้มา
ว่ากับไปหอนว่าสั่นเล่นไปหนีเลยแบบนี้
กันไปลงให้มันได้ขายง่วนนั่นเสื้อเคยโลดเป็นอย่าง
โอ้ยผมอำเภอ
เรือเรือเรือจัง
โอ้ยรถข่อยห่างห่าง
เรือเรือเท่าไรบัดนี้ซุ่มนี่
ใช่
เรือหอดตัวละหกพันอยู่บ่
แม่ลูกนี่สามหมื่นสี่
บ่ตัวนี้แม่นี่
ตัวนี้ หอยบ่แม่นงัวผมนะก็ผมขายหมดแล้วมันเหลือแต่นี่ครับ
เหลือเท่านี้ เอ้ย
เบิ่งแน่ไปถ่ายเบิ่งแม่เบิ่งลูก
เหลือสองเหลือสองตัวเหลือตัวละเจ็ดพันเอาแต่ลูกมันเลยอยู่บ่เจ็ดพันนั่น
ขันยก ได้ครับ
เจ็ดพันนั่น
เออมาเอาเงินไหน
เฮ้ยบาทนี่เมื่อเอาเงินโอ้ยบอกไปอีกแล้วเนาะบาทนี้
ไปส่งผมบ่ไป
ห้วยลูกมันเจ็ดพันก็พอซื้อแล้วเนาะพุ่น
โอ้ย
โอ้มันตัวผู้ตัวนี้
บ่บูครับ
เออเอาเอาหมื่นสี่แม่กับลูก
เออ
ต่อได้หลาย
บ่ต่อบ่ได้ครับ
ต่อได้อยู่ดอกประมาณจัก
แล้วแค่ห้องเมื่อหาอย่าขายหรอกครับ
หมื่นสี่หมื่นสี่ก็ต่อได้อยู่ดอกพี่น้อง
บ่บ่ครับ
บ่บ่ได้บ่
บ่บ่ครับ
ลูกมันก็ได้หกเจ็ดพันแล้วเนาะ
อืม
อืมแม่มันก็หก
แม่มันเหลือจักบาท
เออ
โอ้ยแม่งัวเจ็ดพัน ไปหาบ่
เอาแต่สีว่าดอก
แม่นบ่ครับ
บ่เอาดอกเบอร์โทรเอาไปแล้วก็บ่ไปส่งเขา
อ่า
ใครให้มาได้บ่ไปส่งจักเทื่อเว้ย
บ่บ่ไปครับเบิ่งแน่รถผมนั่น
<laughs> เอออ่าบ่เป็นหยัง
เออรถนั่น เบิ่งรถผมสิเลียนฮอดไสนั่น
เอ้ยโอ้ยฮอดอยู่ดอกอ้อมแอมเฮานี่
ว่าแม่ฮอดครับ
โอ้ยน้ำเกลี้ยงใกล้ๆไปส่งเขาก็บ่มันบ่ได้ไกลเด่นน้ำเกลี้ยงเนาะ พอไปฮอดอยู่ดอกน้ำเกลี้ยงเห็นมาก็ได้
มาลาดเราในตลาดคืออยู่
อืม
น้ำเกียงมีคนไปส่งอยู่กับไปตลาด
โอ้โห กลับแล้ว เขาที่ซื้อบัตรที่กลับนี่ละ สามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นเท่าไหร่
บ้าบ่ซื้อบ่
เราก็บ่ขายแล้วเนาะสี่หมื่น <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเขาสิให้สามหมื่นเท่าไดบ่แม่นที่สันให้สี่หมื่นอยู่บ่
สามหมื่นเก้าสามหมื่นเจ็ด
เอองวดสี่หมื่นกว่า สูงกว่าสันสองเมตร
ไปสมเอาเงินกัน
เออ
งานแล้ว
พอได้แก่อยู่เนาะมาห้องอยู่ในตลาดสี่หมื่นเท่าไดก็
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเขาให้สามหมื่น
สี่หมื่นสามกับสี่ขายสี่หมื่นสองกับสี่ขาย
เอ ออุ้ยได้แงนเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะงัวเล่า รถบ่ได้เสริมแหน่ว่าขึ้นได้บ่ได้เด้พี่น้องงัวตัวนี้รถมันสิล่ม ให้สี่หมื่น เวียดเวียดนามตัวนี้ซื้อบ่เก่งมันได้ดอกให้ถือแห้ง เวียดนามคู่นี่ตะตะตะสั่งอ่อน
จะสั่งอ่อน
เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านชนบทเหลือตัวเดียว
หมดแล้วครับหมดแล้ว
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วเจ้าขึ้นรถแล้ว
มือนี่สุดยอดเลยเด้มือนี่
สุดยอดก็ใบเหลือง
ฮะ
สุดยอดก็ใบเหลือง
โอ้ยเหลืองกับเหลืองคนละเหลืองกันดอกเว้ย
มัน มันมันสุดยอดเลยดิ
เออ
ใบเหลือง
แม่แล้วเพียไฟกินมันมันก็สีเหลืองด้วย
เรียก
<laughs> ว่ามือนี่เก่งพี่น้องพี่น้องขายงัวเก่งแห้งมือนี่
ครับพ่อได้ขายพ่อได้ขาย
ได้ ได้หน่อยได้หลายยามันมาได้ได้ขายเอา เอาทั้งเวียดนามกับน้ำซื้อ ที่หาขายเลยเป็นบ่ ที่หาขายได้เนาะ
บ่ทันสี่หาก็ขาย
นั่น
บ่ขายขายบ่
สี่หมื่นสองก็ขาย
ขาย
สี่หมื่นเลย
เกินสี่หมื่นไปเท่าไหร่แกขายให้นะเกินสี่หมื่นสี่สี่ขึ้น
ขายสี่หมื่นเลยขายสี่หมื่นเลย
สี่หมื่นขึ้น
สี่หมื่นขึ้น
สี่หมื่นขึ้นไปเท่าไหร่ ขึ้นจากสี่หมื่นขึ้นไปเท่า ไหร่
Bạn là bạn thì phải đưa về chứ.
เขาให้หลายส่วนเราให้แค่สี่หมื่นนี่เอาไปสมเอาเงินก่อน
มีงานแล้วจะไปสมเงินก่อน
เอาไปสมเอาเงินก่อน
มันมีงานรอแล้วเอาไปโปรโมท
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องเพิ่นอยากเอาไปได้เอาไปต่อยอดมี
เอาไปก็ได้แล้วพันหนึ่งเหรอ
มีเบอร์โทรไว้อยู่บ่หาเพิ่นอยากไปต่อยอดนำ
มีอยู่ครับ
เอาเบอร์โทรไว้กันนะ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสองสี่ เจ็ดหกเก้าเจ็ด
เอาจากสมก็ได้เบอร์โทรนี่ในเขตอำเภอไหน
กันทะลัก
เอากันทะลัก
กันทะลัก
สมให้
เบญจลักษ์
เบญจลักษ์
มีหลายพ่อพันธุ์ครับ
เออ มีหลายพอพันธุ์เอ้า
มีหลายพันธุ์
เอ้าเขาอยากได้
มีมีเล่มีบีบ มีมัน
บีบมาเตอร์มีผู้อยากได้หลายอยู่แต่ว่าแม่ลูกมีบ่บีบอยู่ขอบมีบ่
บ่มีมีแต่พ่อพันธุ์
อ๋อคนอยากได้หลาย
พ่อพันธุ์แบบงามเลยครับ
คนอยากได้หลายบีบีบแม่ลูกนะเขาอยากได้เดี๋ยวนี้ เอาเอาเอา
ขอบคุณหลายๆครับ
คักอยู่ตัวนี้มักน้ำอยู่
เอาไว้นี่นะวันศุกร์ตาที่ไปขาย